เฮ้ย
ใช่ครับ คือหลายคนจะรู้ว่าน้องโดม
ท่านผู้ชมคะเหงื่อเริ่มแตกนะคะ โดนเผาจนแบบว่าร้อน
ร้อนสุดๆครับ
ไม่คือน้องโดมเนี่ยอาจจะเห็นว่าเขาแบบรูปร่างอย่างนี้แต่จริงๆแล้วน้องโดมเนี่ยเป็นผู้ชายเซ็กซี่
อ๋อ
ทำท่าเซ็กซี่หนึ่ง step ให้พี่ดูหน่อย
ความเซ็กซี่ของเขาไม่ได้เกิดจากตอนที่เขาแบบใช้ชีวิตอยู่ประจำวันนะฮะแต่ว่ามันเกิดจากตอนนอนครับ
ครับ
คือ
ตอนนอน
ใช่ครับคืออย่างผมเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น คือทุกคนที่บ้านจะเป็นพยานได้ครับคืออย่างผมเนี่ยจะนอนเตียงเดียวกับโดมหรือไม่ตอนแรกคือโดมจะนอนใกล้ๆผมตลอดซึ่งก่อนนอนเนี่ยเราก็จะเห็นโดมเขาจะบอกว่าเฮ้ยพี่ฝันดีแล้วนะฝันดีแล้วเขาก็นอนท่าเรียบร้อยมากเลยครับ แต่เวลาตื่นเนี่ยผมจะตื่นชอบตื่นก่อนน้องเวลาตื่นมาน้องโดมจะนอนท่าที่แบบว่าเซ็กซี่มากอย่างเงี้ยคือตื่นมาปุ๊บผมได้หันไปเห็นน้องโดมปุ๊บ ผ้าห่มเขาเนี่ยจากที่อยู่บนอกจะลงไปข้างล่างครับ และเสื้อเขาเนี่ยจะเปิดโชว์ จะโชว์ซิกแพคขึ้นมาครับ
แท็กใช่ไหม
ใช่
แท็ก
ใช่ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมือเขาเนี่ยจะนอนอย่างนี้ครับ
อ๋อเรียกว่าจินตลีลาตอนเช้า
เนี่ยครับเป็นอย่างนี้ทุกวันครับทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
ใช่ทุกวันทุกวัน
7 วัน 7 ท่า
จนเป็นภาพชินตา
ชินตา
อ่ะทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้นอนด้วยกันนี่คือก็ไม่เห็นภาพนั้นแล้วก็เสียใจ
มากๆครับ อ๋อก็ยัง
ยังเห็นครับ
อยู่ด้วยกันอยู่ครับยังเห็นอยู่ทุกวัน ล่าสุดนี่คือขาไปด้วย
อ่ะเริ่มลีลาเริ่มมากขึ้น
ครับผม
ทั้งตัวเลยเรียกว่า
ใช่
เอาว่าตอนนี้ไปไหนมาไหนก็จะมีแฟนคลับแห่กันไปตามให้กำลังใจชีวิตเหมือนฝันนะแบบจากแบบ